ปากไปดิ
เอาสู้เร็วอย่านอกเรื่อง
ข้างนอกสัตว์
นับดังๆด้วยรอ
คลิปนะ
IEC เนี่ยเหรอ
อาจจะคลิปไหม
ไม่รู้อันนี้ป่ะ อันนี้ไหมเนี่ย
เอามือออก นิ้วโป้งออกเอออันนี้แหละ
เอายังมึงยังไม่วิ่งนะเมื่อกี้ยังไม่ลงนะ
กดถ่ายเลยก็ได้
กดไปแล้ว
เออ 2 3 4 5 6 7 8 9 10เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวอะไร
ทางนั้นต้องเริ่มที่5นะถ้าพัก
โอ้พร้อมจี
เอาก็จะพักทำไมล่ะ
รอบเดียวเลย
มึงไม่ได้บอกว่าดีว่าถ้าพัก
รอบเดียว
รอบเดียวรอบเดียวรอบเดียว
เรือตัวเนี้ยไม่
โอ้ยอย่างงี้มองครั้งเดียวมันก็พักก็ได้ตัวน่าเกลียดน่าเกลียด
ยังไม่ได้สันเลย
ถ้างั้นไม่ให้พักแล้ว10
คือสุดสุดไม่นับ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 
2 เอาไง 9 9อยู่9อยู่
เรามันเหนื่อยเอ้ย เสียงอ่ะ12 13แล้วนะ
ไม่สุดหน้าอกตั้งแต่หน้าอกตั้งแต่ทรายหน้าอกต้องเปื้อนดิน
9 9 สุด เออ
หน้าอก
เอากูทำนูนๆให้เหรอ
เอ้า ขึ้นสุดลงสุดเร็ว
โอ้ยสายมันก็หายเรื่อยๆเว้ย
เอาก็ให้มันชิดพื้นไง
9
เอา
เอา
10แล้วแต่
เออ10
10แล้ว
เอา10เอา10
มึงอย่าหาเรื่องแล้วพักนะยี
1
เอา
เอาอีกเรื่องมากแค่นี้
12 นี่ 10 ก็11 12 10มึงมา10ไปทำไมล่ะ
ป้าเด็กกลยุทธ์เหรอ
12แล้ว
มึงอย่าหยุดพักนะห้ามเอาเข่าลงนะพักอ่ะ เอ้ามึงเอาลงทำไมล่ะเออถ้าพักถ้าจะเถียงอ่ะ
3 4เอ้ยมาสุดเลย
ไม่สุดไม่สุด
มาสุดเลย
หน้าอกไม่เปื้อนหน้าอกไม่เปื้อน
13ไปเลย
เออห้ามนั่นนั่นนั่น ยอมไหม
เนี่ย
ยอมไหม
ยอมเลย
ยอมไหมถ้ายอมพูดผ่านกล้อง
ยอมแล้ว
ว่า
เดี๋ยวมึงต้องหยุดนะมึง
ศักดิ์ศรีอะไร
ยอมแล้วยอมแล้วหมดเลย
เกมกีฬา
โอ้ยอมแล้วยอมแล้วเหรอ
สุน่าเกลียดว่ะไม่ฮาเลยอ่ะ
โอ้
ผมเนี่ย
โอ้ยอมแล้วยอมแล้วเหรอ
เอามึงให้เสร็จก่อนอีก8 ครั้งเอา
13อยู่เนี่ย3 4 5 16อ๋อเหลือไป17เนี่ย
อันนี้มันไม่แน่เลย
เอาหน่อยมึงทำได้
เมื่อเกี่ยว 17แล้วดิแม่พังแล้วเด้อ7
มึงทำได้มึงทำได้
8 9สุดๆ20ขึ้นมาอึ๊บ
ยิ้มกล้องเลยยิ้มกล้องเลยยิ้มกล้องเลยเอายิ้มกล้อง เอายิ้มกล้องเลย โอ๊ย
เฮ้ยคนสุดอ่ะคนไม่
5 6
ติดพื้นอ่ะ
8 9 10 1 2 3 4
เจ้า
5
เจ้าแล้ว เจ้าว่านี่ล่ะ
7 8 9 20
เฮ้ยไม่89ไม่นับครับ
อะไร89วันนั้นอย่าง
มันไม่สุดเล้ย
โอ ย หลายกูมึงหรือซ้ำแต่ขากูมึงหรือซ้ำไปครับ